มาเสี่ยบิ๊ก มื้อนี้เป็นมื้อที่2 นะครับของวันนะครับหลังจากกินข้าวเช้าแล้ว
เออ เออ เออ
ยังบ่ทันได้กินไปจักชั่วโมงเนาะ
อืม
ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายมาอีกแล้ว
อืม
นะครับเรียกว่ากินบ่อั้นนะ มื้อนี้กะ
เออ
<laughs> มึงพูดจบยัง
กิน
เอากูก็ต้องอารัมภบทกูก่อน
เออเอามึงเอาขึ้นไปขึ้นเนี่ย
กูว่าสิว่าคือมึงแต่กูบ่อยากไปนำเสี่ยบิ๊กแล้ว
เออ
เขาเรียกดีโพด
เออ
แล้วมื้อนี้กะมาแถวผ่านมาแถวพระราม2
อยู่ไสอยู่ไสที่นี่อยู่ไส
อยู่นี่ไอ้ท่าข้าม
ท่าข้าม
เขาเอิ้นท่าข้ามบ่
แมนแมนแมน
ท่าข้ามนะครับพี่น้องครับ
นี่คุณสั่งอะไรเนี่ย
อันนี้
ไหนคุณเรียกดิ
อเมริกาโน่
ฮะ
อเมริกาโน่
ไหนกระดกลิ้นหน่อย
อเมริกาโน่
อ่ะโอเค
<laughs> น้องเพิ่นบอกว่าอันนี้เด้น้องตะกี้น้องเพิ่นยังมา
อันนี้ อันนี้ นะ ว่าไง
อเมริกาโน่หวานไหมคะเขาว่าจังซี่
อ่า แล้วไง
เอาก็เขาบ่ทันได้กินเขาสิไปฮู้บ่ เขาบ่ทันได้กินเนาะก็สิไปฮู้บ่
ไปคุยกับน้องเขาหน่อยปะล่ะ
ฮะ
ไปมีเรื่องกับน้องหน่อยไหม
โอ้ยน้องน่ารักมาก
เหรอ
น่ารักจริง
หวั่นไหวอีกแล้ว
หวั่นไหวเลยอันนี้นะครับเสี่ยเสียมกินหยัง
นะ
โอ้ย
กะเพรากะเพรา
ไปหอดใส่กับกะเพราอย่างเดียวเลย
กระเพรา
เราง่ายๆ
เออ
อย่างอื่นกินบ่เป็นเลย
แต่ว่า ใช่แต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เป็นยังไง
มึ งกินแล้วบ่
กินไปแล้วจานหนึ่ง
อ๋อกินอะไรอีก
<laughs> กูเบิ้ลจานที่สองแล้วเนี่ย
โอ้ เสี่ยพี่กินอะไร
ฮะ สเต็กไก่
อ๋อ
อ่านะ
อันนี้ข่อยมักอันนี้
ว่าอะไร
เอิ้นบ่ถูกลาวาไข่ลาวา
อ๋อไข่ลาวา
นี่มาเบิ่งนี่
เอาไป
พี่น้อง
ผมเป็นใครไดโนเสาร์บ่
นี่ ข่อยอยากพาไปเบิ่งนี่
เบิ่งเลย
นี่
เด็ดสุดในร้าน
เด็ดสุดในร้านแล้วคนนี้ คนสวยมีแฟนยังครับ ไม่ได้คำตอบอีก
มึงก็ไปถามก็ตอบเอออักอยู่
เดี๋ยว
ถามตรงไปหน่อย
มีช่องทางการติดต่อไหมครับ
ติดต่อร้าน
ติดต่อน้อง
อ๋อติดต่อนะ นี่ได้
มึงต้องเล่นมุกแบบนี้
โอ้ โอเค
เมื่อกี้ที่มึงเล่นมันไม่ได้
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
นี่
อ่ะดูเครื่องกาแฟหน่อยิ
พ ซซ่าตะกี้ข่อยกินเอ้ยพิซซ่า
พิต้า
ข่อยกินแล้วอร่อยมากเลยคุณเด็กนะครับแล้วกระทั่งพี่
เครื่องกาแฟ เกือบล้านไหมเกือบล้าน
เกือบโอ้
ล้าน
นะ
นะ
ไปใส่ล่ะ
ตอนนี้ไงพาดูของไง
อ๋อพาเบิ้ง
พาเบิ่งนี่
โอ้หลายหลาย
นี่ ชาเขียวแบบดูดิ
อ๋อนี่เขาอยากโชว์คั่วกาแฟเองค่ะ
โอ้
อ๋อ
ไปพาไปดิ
โอ้โหดูบรรยากาศร้านนี่
ไปสิเจ๊
ลงขั้วตรงไหนลงขั้วตรงไหน
บรรยากาศ
คั่วมีคั่วอยู่
อ๋อขั้วอยู่นะ
กำลังคั่วอยู่บ่อันนี้ยังนี่
นะ
โอ้
ตุ๊กตาแบบบิ
เดี๋ยวจะดูบรรยากาศร้าน
ใช่ป่ะ
ไม่ตะกี้ส่งรูปไปให้คนอยู่บ้านคนอยู่บ้านเขาขอ
อ๋อ มาดูลงขั้วเลย
ป๊าบ
กวาดกาแฟบ่
แมน ลงขั้วเลยนี่กำลังคั่วสดๆเลย
โอ้กวาดกาแฟสุด
โอ้
โอ้ของแท้เลยว่ะ
เอายังสี่ได้บ่
แมน
เครื่องนี่ก็เป็นหลายแสนป่ะครับเนี่ย
เป็นล้าน
เป็นล้าน
โอ้เป็นล้านเลย จะมาแสนแล้วเป็นล้านเหรอ
ต้องใช้ระบบคอมอะไร
หอมเนาะ
หอมเลยหอมกาแฟ
แต่ไม่ไหวแล้วกูร้อน
เนี่ย โอ้ร้อนจริง นะเอ้าใครอยากมานะครับผมบริการครบวงจรนอก
เอางี้จะบอกว่าถ้าเกิดอยากกินกาแฟสดกว่านี้
ครับ
ไปปลูกเอง
อ๋อ
เพราะว่า <laughs> คั่วสดแล้วนะเพราะว่าคั่วเสร็จเอาไปทำเลย
คั่วสดๆครับแล้วก็อยูมังพี่เขาเรียกว่าบริการครบวงจรนะมีคาเฟ่แล้วก็
ใช่ มีอาหารมีทำผม
ทำผม
นะเอาฝากไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงท่าข้ามพระราม2นะชื่อร้านว่า
ครับ
Coffee Lounge นะครับอ่ะโอเคฝากติดตามช่องเสี่ยยะบ้านท่าครับผม
ครับ สวัสดีครับ